สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV สุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายใบพัดสีฟ้านั่นก็คือ BMW X9 ปี 2025 รถยนต์รุ่นนี้กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกด้วยดีไซน์อันโฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ทรงพลังแบบที่คุณจะต้องร้องว้าวถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ SUV ระดับพรีเมียมที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราความแรง และความปลอดภัย BMW X9 2025 อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลย BMW X9 2025 มาในสไตล์ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหอรอ หรูหราได้อย่างลงตัวตัวรถมีขนาดใหญ่กว่า X7 เล็กน้อยเส้นสายของตัวถังออกแบบมาให้ดูแข็งแรง และทันสมัยไฟหน้าแบบ Matrix LED ที่เพรียวบางส่องสว่างได้อย่างแม่นยำ ในทุกสภาพอากาศกระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่ ซึ่งงอเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ก็ถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยว และมีมิติยิ่งขึ้นส่วนไฟท้ายเลดแบบดีไซน์ใหม่ ให้ความมอรู้สึกทันสมัยและล้ำอนาคตล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วดีไซน์พิเศษ ช่วยเสริมลุคให้ดูแข็งแรงและหรูหรา และแน่นอนว่าคุณสามารถเลือกสีตัวถังได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นสีดำเงาสีเงินเมทัลลิก หรือสีฟ้าลายเซ็นของ BMW ที่บ่งบอกถึงความสปอร์ตอย่างมีระดับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในสิ่งแรกที่คุณจะรู้สึก ได้คือความกว้างขวาง และหรูหราเบาะหนังแท้คุณภาพสูงเย็บ ด้วยมืออย่างประณีตพื้นที่ภายในถูกออกแบบ ให้รองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 คนอย่างสะดวกสบาย และยังมีรุ่น 6 ที่นั่งที่มาพร้อมเบาะแบบ Captain Seat ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งใน First Class ของเครื่องบินพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพรีเมียม พร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ แบบ Curved Display รวมกันทั้งมาตรวัดและจอ Infotainment ขนาด 14.9 นิ้วรองรับ BMW iDrive รุ่นใหม่ล่าสุดที่ควบคุมได้ทั้งด้วยระบบสัมผัสปุ่มควบคุมตรงกลาง งอหรือแม้กระทั่งด้วยเสียงระบบความบันเทิงของ X9 2025 ถือว่าจัดเต็มมาก มีระบบเสียงจาก Bowers Wilkins ที่ให้เสียงระดับโรงภาพยนตร์ แถมยังมีจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และระบบ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ หรือโหมดการขับขี่เพิ่มความรู้สึกหรูหรา และผ่อนคลายระหว่างการเดินทาง ในส่วนของเครื่องยนต์ BMW X9 2025 มีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซิน Mild Hybrid และ Plug-in Hybrid โดยรุ่นที่ได้รับความนิยมคือรุ่น xDrive 60 ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.4 ลิตร Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 530 แรงม้า และแรงบิดกว่า 750 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 4.6 วินาทีเรียกได้ว่าทรงพลังสุดๆ แต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่แบบที่คุณคาดหวังจาก BMW ระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะ xDrive จะช่วยให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างมั่นคงไม่ว่าจะในทางเรียบหรือทางลื่น และยังมีระบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับระดับความสูงของรถได้อัตโนมัติ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจในทุกสภาพถนน เทคโนโลยีความปลอดภัยของ BMW X9 2025 ก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop Go และระบบช่วยจอดรถอัจฉริยะที่สามารถจอดรถให้คุณได้เองแม้ในพื้นที่แคบๆ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ BMW Digital Key ที่ให้คุณใช้สมาร์ทโฟนแทนกุญแจรถได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ในด้านราคานั้น BMW X9 2025 เปิดตัวในยุโรป ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 130,000 ยูโรหรือราวๆ 5 ล้านบาทไทย แต่เมื่อเข้ามาทำตลาดในไทยราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณ 7-8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz GLS หรือ Audi Q8 แล้ว X9 ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการผสมผสานระหว่างความหรูหรา และสมรรถนะที่เร้าใจ โดยเฉพาะการควบคุมพวงมาลัย และฟีลลิ่งในการขับขี่ที่ BMW ทำได้เหนือชั้นตามสไตล์ของตัวเอง ถ้าใครเคยขับ X5 หรือ X7 มาก่อน จะรู้เลยว่า BMW พยายามยกระดับมาตรฐานของรถ SUV ให้เข้าใกล้กับซีรีส์ 7 มากขึ้น เรื่อยๆ และในรุ่น X9 นี้พวกเขาก็ทำได้สำเร็จ ทั้งในแง่ของความหรูหราความล้ำของเทคโนโลยี และความแรงที่ไม่แพ้รถสปอร์ตสรุปแล้ว BMW X9 2025 เป็นรถยนต์ SUV ระดับพรีเมียม ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการความครบเครื่องทั้งความหรูความแรง และความสบายไม่ว่าจะขับไปทำงาน หรือออกทริปกับครอบครัวรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวใครที่ชื่นชอบแบรนด์ BMW และกำลังมองหารถ SUV ที่ใหญ่ และหรูหรากว่าเดิม X9 คันนี้น่าจะทำให้คุณประทับใจไม่น้อยเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ